หลาย ๆ ท่านที่กำลังจะตัดสินใจซื้อเลนส์ Progressive และมีความกังวลใจ วันนี้นี่มี ห้า ข้อควรรู้ก่อนตัดสินใจซื้อเลนส์ Progressive มาฝากกันค่ะ หนึ่ง ควรเลือกร้านที่มีคุณภาพ และมีผู้เชี่ยวชาญด้าน Progressive โดยเฉพาะ สอง เลือกเลนส์ที่เหมาะกับการใช้งาน และเราจะรู้ได้ยังไง ก็คือจะต้องทดลองเลนส์ Progressive ก่อนซื้อนะคะ สาม การตรวจสอบค่าสายตาจะต้องแม่นยำและถูกต้อง ควรทำโดยผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาโดยตรง สี่ เลือกกรอบแว่นที่เหมาะสมกับบุคลิกภาพ และเหมาะสมที่จะใช้กับเลนส์ Progressive ห้า การตัดแว่นเลนส์ Progressive เฉพาะบุคคลจะทำให้การมองภาพชัดขึ้นและดีเยี่ยม ซึ่งต้องใช้อุปกรณ์บวกกับผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ด้านเลนส์ Progressive โดยเฉพาะ ร้านแว่นตาออร่าเรายินดีดูแลให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่อยากจะเข้ามาทดลองเลนส์ Progressive ร้านอยู่เยื้องกับประตูโรงเรียนสคนค่ะ อยู่ติดกับขนส่งแฟลตในตลาดมหาชัย